สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกับรายการนะคะ สาวนีพาม่วนสวนมาบนรถอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนี่นะคะ จาก RegentHome Car เช่นเดิมนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะนี่มาพร้อมรถคันนี้เลยค่ะ เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ เป็นตัวห้าประตูนั่นก็คือ Mazda CX3 นะคะพี่น้องคะเป็นปี 2018 นะคะ ตัวนี้เป็นปีใหม่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไมล์น้อยพร้อมนะคะ พี่น้องคะโอเคค่ะ RegentHome Car นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา 585,000 บาทนะคะ พี่น้องคะตัวนี้เนาะเขาจะเป็นสีเทานะคะ แบบเอิ้นว่าบ่เป็นสีเทาจ๋าหรือว่าบ่เป็นสีขาวนะคะ เป็นแบบกำกึ่งกำกึ่งนะคะ พี่น้องคะ มาเบิ่งด้านหน้าเลยค่ะน้องเขามาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ พี่น้องโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ Mazda CX3 โฉมปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนไปนะคะ พี่น้องคะเขาเอิ้นว่าแผงไฟหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นแผงแบบนี้มาใหม่ดีไซน์ใหม่นะคะ พี่น้องคะค่ะพี่น้องคะตัว Mazda นะคะ เป็นเครื่อง 2.0 นะคะ เป็นรุ่น C นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ เขาจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ พี่น้องคะตัวนี้สามารถผ่อนได้ถึง 84 งวดหรือว่า 7 ปีนะคะ พี่น้องคะนี่คือโฉมของปี 18 ของ Mazda CX3 นะคะเนี่ยก็จะมีตัวเปลี่ยนนะคะ ก็จะมีตรงนี้อย่างที่นี่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ พี่น้องคะ โอเคค่ะพี่น้อง ถัดมาด้านข้างกันเลยนะคะ พี่น้องคะตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ พี่น้องคะนี่มองดูว่าอย่างมันใหม่มากๆเลยค่ะ พี่น้อง เป็นยางของ Bridgestone นะคะ พี่น้องคะเป็นยางปี 2020 นะคะ พี่น้องยางใหม่มากๆเลยค่ะ สภาพยางถือว่าดอกยางเต็มนะคะ พี่น้องคะใส่งานได้ยาวๆเลยนะคะ พี่น้องนี่ถัดมาด้านบนกันบ้างค่ะ พี่น้องจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจกมองข้างแบบปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ พี่น้องคะนี่คือตัวของ Mazda CX3 คันนี้กันนะคะ ให้ตากล้องตามพร้อมว่าเบื้องด้านหลังกันเลยค่ะ นี่สิพาเบื้อง body ด้านนอกตามสเต็ปเดิมก่อนนะคะเขาถึงจะไปเบื้อง body ด้านในหรือว่าออปชันภายในนะคะ พี่น้องคะ นี่จะเห็นได้ว่าจุดเปลี่ยนจากปี 2017 มาเป็น 2018 นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนนะคะ ไฟท้ายแบบ รุ่นปี 2018 จะเป็นไฟท้ายแบบ LED หรือว่า Signature นะคะพี่น้องคะนี่จะเป็นตัวเปลี่ยนนะ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขึ้นชื่อของ Mazda นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันและก็ประหยัดพลังงานนะคะพี่น้องนี่ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ พี่น้องคะที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะนี่ ตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้พร้อมนะคะ พี่น้องนี่ แล้วก็จะมีตัวเสาสัญญาณเขาเอิ้นว่าครีบฉลามนะคะพี่น้อง นี่จุดเปลี่ยนอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าจากปี 2017 มาเป็นปี 2018 จะมีตัวแผงไฟหน้ากับแผงไฟหน้าและไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็จะมีตัวเปลี่ยนหนึ่งก็คือตัวไฟท้ายเป็นแบบเปลี่ยนเป็น LED Signature นะคะพี่น้องคะปี 2017 มาเป็นปี 2018 นะคะนี่ ให้เบิ้งเลยค่ะ จะมีโลโก้ของ CX3 นะคะพี่น้องคะ Skyactiv นะคะเทคโนโลยีนะคะพี่น้องคะและก็สัญลักษณ์โลโก้ของ Mazda นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นรถสภาพดีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะตัวนี้เป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านแท้ๆนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเจ้าของเขาเอามาขายเองเลยค่ะพี่น้องคะรถสภาพเจ้าของดูแลมาดีมากๆนะคะ พี่น้องคะบ่เชื่อเข้ามาเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้อง ถัดมานะคะพี่น้อง RegentHome Car นะคะเขามีการติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันให้แล้วนะคะ พี่น้องคะ นี่ ตัวยางนะคะก็จะเป็นยาง Bridgestone ทั้ง4เส้นนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ พี่น้องคะแม็กขอบ 16 นิ้วเท่านั้นค่ะพี่น้อง และสิ่งที่พิเศษและก็ที่มีการเฮ็ดให้พี่น้องนะคะ นั่นก็คือภาษีนะคะถึงปีหน้านะคะ ถึงวันที่ 13 มีนา 2565 นะคะ ใส่ไปยาวๆเลย 1 ปีเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องคะโอเคค่ะ เขาจะให้ทีมงานเราขึ้น insert สภาพโดยรวม body ด้านนอกให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ว่านี่สิพาไปเบิ่งออปชันด้านในกันเลยค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องนี่ก็เข้ามาใน Mazda CX-3 ของคันนี้กันแล้วนะคะ เข้ามาก็จะเห็นได้ว่าข้างในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายแถบแดงนะคะ เกือบทุกจุดเลยนะคะพี่น้องคะนี่ นี่ นี่นะคะ แล้วก็บ่เว้นแม้กระทั่งแผงประตูด้านข้างนะคะพี่น้องคะตกแต่งเป็นเอกลักษณ์และก็ดีไซน์ได้ออกมาอย่างสวยงามนะคะโฉมปี 2018 นะคะพี่น้องคะตัวนี้ก็เป็น push start แล้วนะ เพียงแค่เขาเหยียบเบรกนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะนี่ ตัวนี้นะคะ อย่างที่นี่บอกไปในต้นคลิปนะคะ พี่น้องคะไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ ไมล์เพียงแค่ 70,000 โลเท่านั้นค่ะ เป็นไมล์แท้นะคะ ประวัติศูนย์นะคะพี่น้องคะบ่มีการถอยไมล์บ่มีการก่อไมล์ให้พี่น้องนะคะ สามารถเอาเลขทะเบียนของเขานะคะ ไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่น้อง หากผู้ใดตรวจเจอว่าเขามีการกลับไมล์นะคะ สามารถเอารถไปคืนเขาได้เลยค่ะเขาจ่ายเงินคืนเต็มจำนวนนะคะ พี่น้องนี่ ถัดมาค่ะพี่น้องคะจะเห็นว่าเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังเช่นเดิมนะคะ ตกแต่งด้วยเขาเรียกว่าเป็นแบบแถบโครเมียมค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พี่น้องคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ พี่น้องคะออปชันค่อนข้างจะเต็มนะเนี่ย มีเขาเอิ้นว่ามี paddle shift พร้อมนะคะ พี่น้องคะนี่ โอ้ยคือสวยแท้ค่ะพี่น้องคะสวยมากๆเลยนะคะ ขอเปิดแอร์ก่อนนะคะพี่น้อง รู้สึกว่าฮ้อนนะคะ นี่โอ้โหเสียงแอร์ก็ถือว่าแอร์ปกตินะคะพี่น้อง นี่เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะคะพี่น้องนี่บวกลบอยู่ในเกียร์เดียวนะคะมีทั้งเกียร์ manual และก็เกียร์ออโต้นะคะสามารถเลือกใช้งานได้สะดวกสบายเลยค่ะพี่น้อง ตัวนี้นะคะมีระบบนำทาง Navigator พร้อมนะคะพี่น้องคะนี่ สามารถเลือกโหมดจากตรงนี้ได้แล้วก็สามารถเลือกโหมดจากตรงนี้ได้นะคะพี่น้องคะนี่เห็นว่าสัมผัสได้ นี่เขากดจากตรงนี้แต่ว่าเขาสิควบคุมกันตรงนี้นะคะนี่ พี่น้องจะกดไป Navi บอนี่ระบบนำทาง หรือว่าจะฟังเพลงค่ะพี่น้องค่ะ หมุนได้เลยหมุนจากตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ ใช้งานได้จริงนะคะพี่น้องค่ะ นี่กดกลับไปก็ได้หรือว่าจะกดไปหมวดเดิม นี่โทรอันนี้คือการสื่อสารโทรออกโทรเข้านะคะนี่คือระบบนำทาง Navigator นะคะพี่น้องค่ะ นี่คือระบบความบันเทิง นี่แอปพลิเคชันออปชันมันค่อนข้างหลายอะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องสามารถเลือกใช้งานได้ตามใจชอบเลยค่ะนี่เห็นบ่นี่ตัวนี้นะคะก็จะรองรับนะคะ USB ได้นะคะพี่น้องคะแล้วก็รองรับ AUX พร้อมนะคะ HDMI ก็รองรับได้นะคะมาพร้อม Power Outlet หรือว่าตัวแปลงสัญญาณไฟนะคะพี่น้องคะ ถือว่าเป็นรถแฮชแบ็กค่ะประตูที่ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะพี่น้องคะป้ายแดงนะคะราคาอยู่ที่ 910,000 บาทนะคะพี่น้องคะแต่ว่าตัวนี้บ่เป็นสีพิเศษนะคะพี่น้องคะถ้าป้ายแดงเป็นสีพิเศษจะมีการเพิ่มเงิน 10,000 บาททุกสีค่ะพี่น้องคะนี่ โอ้ยคือสวยค่ะมากๆสวยมากๆเลยค่ะขนาดนี้เป็นคนรีวิวนี่ยังชอบนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นรถที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตแล้วก็เป็นรถครอบครัวน้ำแล้วก็เป็นรถที่แบบว่าใช้งานในเมืองหรือว่าเดินทางไกลก็สามารถใช้งานได้นะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่าตัวนี้ไฟ เปิดติดนะคะนี่ ผู้ใดมาเปิดไว้ก็บ่รู้ค่ะพี่น้องนี่เขาก็ปิดตรงนี้ นี่ แผ่นบังแดดมาพร้อมกระจกนะคะนี่ ใส่งานได้จริงๆนะคะพี่น้องคะระบบไฟฟ้าในรถใส่งานได้ทุกอย่างนะคะพี่น้องคะบ่ว่าจะเป็นออปชัน เครื่องเล่นมัลติมีเดีย navigator พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเบาะหรือว่าแม้กระทั่งแอร์นะคะพี่น้องคะเครื่องเสียงหรือว่าลำโพงนะคะใส่งานได้ทุกอย่างทุกจุดนะคะนี่รับประกันได้เลยค่ะซื้อรถกับ RegentHome Car บ่มีผิดหวังและก็บ่มีเสียใจแน่นอนค่ะพี่น้องคะ ค่ะก่อนที่จะไปด้านหลังนะคะนี่จะมาให้เบิ่งเบาะก่อนนะคะพี่น้องคะนี่ เบาะนะคะของเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังแถบแดงนะคะพี่น้องคะซึ่งเป็นการแบบว่า ปักด้ายแดงได้ดีไซน์และก็เก๋มากๆเลยค่ะเบาะหนังสภาพดีมากๆนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวนี้จะให้ทีมงานขึ้น insert ให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องโอเคค่ะพี่น้องเอาเป็นว่าเข้าไปเบิ่งด้านหลังกันดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะเขาก็มาอยู่ตรงด้านหลังของผู้โดยสารของ CX3 คันนี้กันแล้วนะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่านะคะเบาะด้านหลังนะคะจะมีการตกแต่งด้ายแดงนะคะหรือว่าตะเข็บด้ายแดงอยู่ตรงแค่ตรงแบบที่รอง ศีรษะหรือว่ารองคอเขานะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่าเบาะนะคะสภาพดีมากๆนะคะพี่น้องคะ สภาพดีอีหลีค่ะบ่มีชำรุดบ่มีแบบว่าเบาะย้วยเบาะยุบนะคะเบาะชำรุดเบาะสกปรกบ่มีค่ะพี่น้องคะนี่สะอาดใหม่กริบทุกจุดนะคะพี่น้องคะจะเห็นได้ว่า RegentHome Car นะคะคาสปาให้พี่น้องนะคะ แบบสะอาดใหม่เหมือนซื้อรถป้ายแดงเลยค่ะพี่น้อง นี่ ความรู้สึกนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่ามันนั่งสบายค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันเป็น5ประตูเนาะ มันเป็นแฮชแบ็กอะค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นรถที่แบบว่าแบบกระทัดรัดบ่ใหญ่เกินแล้วก็บ่น้อยเกินแล้วก็บ่เล็กเกินนะคะพี่น้องนี่ ให้ความรู้สึกแบบว่านั่งแล้วแบบสบายค่ะนี่ สามารถเอนหลังเฮ็ดโซนตรงหัวก็บ่ชน รองรับไปทุกสรีระนะคะ พี่น้องค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะนี่ราคาก็ถูกค่ะ ราคาแค่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังในความรู้สึกนี้นะคะ จะคร่าวๆให้นะคะ นั่งได้อยู่ที่ประมาณ 3-4 คนนะคะ พี่น้องคะนี่นั่งได้หลายอยู่นะเห็นแบบนี้นั่งได้หลายนะคะเขาเคยมีการ test ได้นะคะพี่น้องคะหรือว่าทดลองขับแล้วก็บรรทุกคนนะคะ ก็นั่งได้หลายเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าเขาก็จะไปเบิ่งห้องเครื่องกันเลยนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งห้องเครื่องนะคะ นี่สิพาไปเบิ่งออปชันนะคะ หรือว่า ด้านหลังของท้าย Mazda CX-3 คันนี้กันนะคะ เพราะว่าเขาเป็น5ประตูนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าด้านหลังเขาสิกว้างขนาดใดนะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเขาก็มาเปิดท้ายด้านหลังของ CX-3 ให้พี่น้องเบิ่งนะคะเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขามีแผ่นนะคะนี่ เขาเอิ้นว่าแผ่นที่วางของเป็นชั้น2ให้นะคะพี่น้องคะนี่ เห็นบ่คะเฮาวางด้านนี้ก็ได้ วางด้านนี้ก็ได้นะคะ เอาของภาระที่แบบว่าสัมภาระที่แบบเบาๆวางตรงนี้หรือว่าของกินก็วางได้นะคะ พี่น้องคะบ่ใส่งานก็เก็บขึ้นไปได้เลยค่ะนี่ เก็บได้เลยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องอยากเบิ่งมันบ่คะว่ามันจะสามารถพับเบาะได้บ่นะคะเดี๋ยวนี้สิพับเบาะให้เบิ่งนะคะพี่น้อง นี่กดตรงนี้ นี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่า สามารถพับเบาะได้ พับเบาะแล้วก็เอาอันนี้ขึ้นเก็บนะคะ พี่น้อง ด้านหลังมันจะได้กว้างๆนะคะวางสัมภาระสิ่งของได้หลายขึ้นนะคะ พี่น้องคะและที่สำคัญนะคะคันนี้มาพร้อมกล้องหลังนะคะนี่ กล้องหลังให้พร้อมนะคะ พี่น้องออปชั่นค่อนข้างครบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ พี่น้องขาเป็น Mazda CX-3 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นรุ่น C นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ พี่น้องคะ RegentHome Car ตั้งราคาขายอยู่ที่ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดหรือว่า 7 ปีเลยนะคะ พี่น้องคะเอาละค่ะถ้าไปเบิ่งจุดสำคัญของรถมือสองกันเลยนะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองค่ะพี่น้องคะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะก็มาอยู่ตรงจุดสำคัญของรถมือสองกันแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวห้องเครื่องด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้บ่มีการตัดต่อหรือว่าบ่มีการดัดแปลงสภาพนะคะพี่น้องคะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะคะ เป็นเทคโนโลยีนะคะ พี่น้องคะนี่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ พี่น้อง เขามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้แล้วนะคะ แล้วก็ ถ่ายของเหลวให้แล้วถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะคะ เช็คช่วงล่างเช็คเครื่องยนต์นะคะ มีงานทดลองขับแล้วค่ะพี่น้องคะก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะคะซื้อรถไปใช้งานได้ทันทีเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่ ชนวนกันความร้อนนะคะ สภาพดีนะคะนี่ ขอย้ำนะคะว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะคะ เจ้าของใช้งานเองและก็เจ้าของดูแลมาดีมากๆค่ะพี่น้องคะนี่สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ฝากระโปรงนะคะ พี่น้องคะจะเห็นได้ว่าบ่มีปูดบ่มีเบี้ยวนะคะ นี่ฝากระโปรงได้แท้เดิมนะคะ นี่ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะบ่มีการถอดนะคะ พี่น้องคะบ่มีการเคลื่อนย้ายนะ หัวน็อตอยู่ตรงเดิมทุกจุดนะคะ พี่น้องคะ โอ้ยสภาพดีมากๆเลยค่ะพี่น้องคะแบตเตอรี่เขาก็มีการเปลี่ยนให้แล้วนะคะ พี่น้องคะเป็นการดูแล maintenance ค่อนข้างครบครันแล้วนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ พี่น้องคะสภาพดีมากๆเลยนะ เอาละค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้นี่สิขอมาย้ำโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ พี่น้องคะโปรโมชั่นเด่นๆของเขาก็คือว่าเขามีโปรโมชั่นจอง 3,000 นะคะ รับไปเลยค่ะส่วนลด 30,000 บาทแล้วก็ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดอยากสอบถามเข้ามานะคะ สามารถติดต่อตามที่เขาขึ้นด้านล่างให้เลยนะคะ พี่น้องคะหรือว่าจิตโทรมาก็ได้นะคะ พี่น้องคะ อยากเข้ามาเบิ่งรถก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเส้นทางได้นะคะ พี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะ นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ นี่ขอให้พี่น้องนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ RegentHome Car นำนะคะรอติดตามในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ